สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ด้านความรู้การลงทุน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับคริปโตเคอเรนซีอีกหนึ่งตัว ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลก นั่นก็คือ Ethereum หรือ ETH หลายคนอาจรู้จัก ETH ว่าเป็นเหรียญรองจาก Bitcoin แต่ในความเป็นจริงแล้ว ETH ไม่ได้เป็นแค่เงินดิจิทัล แต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของโลกดิจิทัลรูปแบบใหม่ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่า ETH คืออะไร และทำไมคนจำนวนมากถึงเชื่อว่า Ethereum มีอนาคตระยะยาวค่ะ ETH คืออะไร ETH หรือ Ethereum คือแพลตฟอร์มบล็อกเชนที่ถูกสร้างขึ้นในปีคศ สองพันสิบห้า โดยโปรแกรมเมอร์ชื่อว่าวิตาลิก บูเทริน สิ่งที่ทำให้ Ethereum แตกต่างจาก Bitcoin คือ Ethereum ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นแค่สกุลเงิน แต่ถูกออกแบบให้เป็นแพลตฟอร์มสำหรับสร้างแอปพลิเคชัน แอปเหล่านี้เรียกว่า Decentralized Applications หรือ DApps ซึ่งทำงานโดยไม่ต้องมีตัวกลาง ทุกอย่างทำงานอยู่บนบล็อกเชน ETH คือเหรียญที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการทำธุรกรรม และรันแอปบนเครือข่าย Ethereum Smart Contract คืออะไร หัวใจสำคัญของ Ethereum คือสิ่งที่เรียกว่า Smart Contract หรือ Smart Contract Smart Contract คือสัญญาอัจฉริยะที่ถูกเขียนเป็นโค้ด เมื่อเงื่อนไขครบ ระบบจะทำงานอัตโนมัติโดยไม่ต้องมีคนกลาง ตัวอย่างเช่น เมื่อมีการโอนเงินครบจำนวน ระบบก็จะโอนสินทรัพย์ให้อัตโนมัติ ไม่มีใครสามารถแก้ไขเงื่อนไขย้อนหลังได้ เทคโนโลยีนี้เป็นรากฐานของระบบ DeFi NFT และเกมบล็อกเชน ทำไม ETH ถึงมีมูลค่า คำถามสำคัญคือ ETH มีมูลค่าได้อย่างไร เหตุผลหลักมีอยู่ สาม ข้อค่ะ หนึ่ง. การใช้งานจริงจำนวนมาก Ethereum เป็นแพลตฟอร์มที่มีนักพัฒนาใช้งานมากที่สุด มีแอปและโปรเจกต์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สอง. เป็นโครงสร้างพื้นฐานของ DeFi และ NFT แพลตฟอร์มการเงินแบบกระจายศูนย์ และตลาด NFT ส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นบน Ethereum สาม. การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง Ethereum มีการอัปเกรดระบบอยู่เสมอ เช่นการเปลี่ยนมาใช้ระบบ Proof of Stake เพื่อประหยัดพลังงานมากขึ้น ความเสี่ยงของการลงทุนใน ETH แม้ ETH จะมีศักยภาพสูง แต่ก็ยังมีความเสี่ยง ราคาผันผวนตามตลาดคริปโต ค่าธรรมเนียมอาจสูงในบางช่วง และยังมีการแข่งขันจากบล็อกเชนอื่น ๆ นักลงทุนจึงควรศึกษาข้อมูล ใช้เงินเย็นและมองระยะยาว สรุปและปิดท้าย ETH ไม่ได้เป็นแค่เหรียญคริปโต แต่เป็นแพลตฟอร์มที่รองรับนวัตกรรมดิจิทัลมากมาย การลงทุนใน Ethereum คือการลงทุนในเทคโนโลยี ซึ่งมีทั้งโอกาสและความเสี่ยง ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์ตอนนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า